วันนี้เดี๋ยวพามาดู จุดซ่อนเร้นของเจ้าตัว Strada คันนี้นะครับ เพื่อนๆอาจจะหลายคนอาจจะทราบแล้ว แต่ว่าอันนี้เดี๋ยว อ่า เป็นข้อมูลเพิ่มเติม สำหรับเพื่อนๆแล้วกันนะครับ เจ้าเจ้าคันนี้ Strada มันจะมีช่อง ตรงนี้ครับ อ่าก็เรียกว่า เดี๋ยวนะ ก็เรียกเป็นตัว อ่ากัน เป็นยาง ตรงบังโคลนล้อหน้านะครับ ทีเนี้ย เวลาเราใช้ไปนานๆเนี่ย เราจอดตากแดด อ่าขับลุยโคลนลุยอะไรบ้างเนี่ย จอดใต้ร่มไม้อะไรเงี้ย มันจะเจอปัญหาว่ามันจะมีพวก คราบใบไม้ ดอกไม้ที่มันแห้ง แล้วก็ มันจะตกแล้วมาค้างอย่างเงี้ย แล้วพวกเศษดินเศษอะไรที่มันจะขับรถผ่าน น้ำลุยน้ำอะไรเงี้ย มันจะมีพวกเศษดินเศษอะไรติดอยู่บนเนี้ย นี่มันเข้าไง พวกใบไม้มันจะเข้าตรงนี้ นะมันจะมีรูนี้บ้าง เวลาเราจอดใต้ต้นไม้ จะมีพวกเศษใบไม้เข้าไป แล้วก็มันจะหล่น หล่นลงไป แล้วก็มามาค้างกองกันอยู่ในนี้ วิธีสังเกตง่ายๆเนี่ยเปิดประตูเลย นะครับ นี่ มองเข้าไปตรงเนี้ย มันจะมีพวก เนี่ยครับ มันจะมีพวกคราบ พวกเศษใบไม้ เนี่ย เศษใบไม้ เศษขี้ดิน เศษดอกไม้อะไรเงี้ย คาอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยครับ ประมาณนี้ ทีนี้ อ่า จริงๆเราต้องเอาออก เพราะว่าถ้ามันค้างไว้นาน มันจะทำให้เกิด เป็นสนิม ตรงโครงเหล็กตรงเนี้ย สังเกตหลายๆคันอาจจะมันจะมีผุมีอะไรตรงเนี้ย นะครับ นี้เวลาเอาออกก็ง่ายๆ หมุนล้อให้มันเอียงไปอย่างเงี้ย คลายน็อต ตัวที่หนึ่ง สอง สาม สี่ แค่นี้พอ คลายออก แล้วก็ง้างมันเลย เนี่ยครับ มันจะมากองกันอยู่อย่างเงี้ย เนี่ย แล้วมันจะพอนานๆเข้าถ้าเราไม่ออกมันก็จะ เป็น ขึ้นขี้สนิมข้างใน เพราะว่ามันจะมีพวกน้ำพวกอะไรทำให้เกิดความชื้น แล้วก็ ใช้ไปนานๆมันจะเกิดสนิมผุข้างใน ก็เปิดออกแล้วก็ เนี่ยครับ หาอะไรมาเขี่ยออก เนี่ย นะครับ มันจะมีพวกขี้ดิน ค่อนข้างเยอะเลย เดี๋ยวผมเปิดไฟฉายให้ดูเลย นี่ นี่ครับ สังเกตมันจะมีพวกดินพวกอะไรอย่างเงี้ย สะสมไว้นานๆก็ ทำให้เกิดสนิม ทำให้ตัวถังรถผุได้ ครับ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะล้างแล้ว ก็ฝากเป็นข้อมูลสำหรับ เพื่อนๆที่ใช้ตัว Strada อยู่นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณครับ